สวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาพบกับน้องฟ้า Channel อีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะวันนี้เสียงเราไม่ได้แปลกๆนะคะเสียงเราปกติดีนะคะคนดูไม่ต้องสงสัยนะคะ วันนี้ไม่รู้นะคะว่าจะเล่นด่านอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปก่อนนะคะทุกคนก็ไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะทุกคนค่ะเราไปชมคลิปกันเลยนะคะทุกคนเนาะกล่องจดหมายอะไรหรือ อ่าทุกคนวันนี้เราเล่นโหมดอะไรดีเดี๋ยวไปดูก่อนละกันว่ามีโหมดอะไรน่าเล่นบ้าง เราเล่นกับสวรรค์ละกันซีวีซีนะ เราไปแบบนี้เลยละกันไม่ต้องชวนใครมากมายนะแต่งตัวสไตล์อย่างก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเรียนออนไลน์นะคะแต่เรามาลงคลิปก่อนนะแป๊บเดียวนะคะสักสิบนาทีนะคะแต่ไม่ใช่เลยนะนะ ตลกนะหนึ่งนะอันนี้ โอ้ย no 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 เราก็เอาเป็นปืนคู่ละกันนะคะทุกคนเนาะวันนี้ อันนี้มันคืออะไรหรอไก่นะโอ้โหสวัสดีทุกคน แล้วก็จะเข้าไปชาร์จศัตรูคนแรกแล้วเราก็จะโดนยิงตายนะคะแล้วก็จะเหมือนไก่เลยนะคะนะคะ แล้วก็แอบแอบหน่อยนะคะทุกคนแล้วเราก็หาศัตรูแล้วก็ยิงมันเลยนะคะทุกคนฮัชชูฮัชชู มันอยู่ไหนนะหาตัวมันก่อนนะคะก่อนยิงมัน อยู่ไหนคุณอยู่ไหน อยู่ไหน
First blood.
เรายังหาไม่เจอ คุณอยู่ไหนศัตรู โอ้ยยิงคุณทำไม อย่ามายิงน้องทำไมอ่ะยิงน้องทำไม อย่ามายิงน้องที่น้องไม่ชอบเลยนะ ปั๊มยาแป๊บ น้องปั๊มยาแป๊บนะคะ น้องวิ่งไปหาศัตรูแป๊บ ศัตรูตรงไหนอะศัตรูอยู่นั่นไง น้องยิงแป๊บ เออน้องยิงแป๊บหน่อยละกันเพื่อนแต่ชอบแย่งคิวสิเพื่อนว่าไม่น่ารักเอาเลย
Triple kill.
อะไรนี้ไม่ได้สักคิวน้องไม่ได้สักคิวเลยโอ้เช้าเลย โอ้มันน่ารักเอาชิเลยอ่ะโอ้โหน้องไม่ได้สักคิวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองเล่นอันนี้แล้วกันเนาะเพื่อนหายไม่รู้ว่าเล่นได้หมดเลย อืม อันนี้อะไรเหรอ อ๋อส่งอะไรกันก็ไม่รู้ยังไม่เริ่มเรียนเลยอย่าเพิ่งส่งมาชี แล้วขอเล่นเกมให้คนดูดูก่อนได้ไหมเพื่อนๆนะคะวันนี้เราจะไก่เหมือนเดิมไม่ได้นะคะเราต้องกำเริบหน่อยนึงนะคะ อืม เดี๋ยวตรงนี้แล้วกันนะทุกคนวิ่งตามเพื่อนไปดีกว่าเดี๋ยวตายไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวนะคะทุกคน ตอนนี้ชาตูอยู่ไหนไม่รู้แต่ขอถือปืนแล้วก็เตรียมตัวยิงมันก่อนละกัน อ่าเออเออเพื่อนยิงไปเลยโอ้โห
First blood.
สุดยอดเพื่อน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนศัตรูมึงอยู่ไหน อ่าอยู่ไหนหนูอยู่ไหน โอ้ยเพื่อนล้มอีกแล้วโอ้ยล้มสองเลยเหรอเพื่อน ไม่เอาดิเพื่อนไม่เอาดิ โอ้โห ไอ้วายไม่ได้มาป้าไม่ได้มาจูเพื่อนเลยเออตายหมดที่สุดยอดเลยทุกคน
Double kill.
โอ้ my god อืม นางไม่เล่นเป็นปืนนี้ละกันเนาะเอาปืนนี้ดีกว่า ยู เอ็ม พี ดีกว่า เออน้องน้องไปยิงน้องน้องตาเป็นแดงไปดีกว่าเนาะทุกคนเดี๋ยวตามเป็นแดงไปละกัน อืมตามเป็นแดงไปก่อนนะอีกประมาณห้าทีเริ่มเรียนแล้วน้องต้องรีบเล่นเกมแล้วเนี่ยน้องรีบจบจากอย่างเงี้ยเนี่ย อือหือ น้องไม่ค่อยได้ stream นะคนดูในดีโมไม่ต้องเช่านะคะ ถ้าน้องว่างกับน้องไป stream เองแต่น้องไม่ว่างนะคะน้องเลยไม่ได้ stream น้องไม่ได้ขี้เกียจนะคะ อือหือแล้วน้องมากระโดดอะไรตรงนี้ล่ะน้องก็ไปหาศัตรูดิเอ้ย โอ้น้องเอ๋อแล้วเนี้ย น้องจะวิ่งมาหาวงทำไมอ่ะน้องน้องจะไม่ขึ้นบันไดยังไงไง โอ้ my god น้องไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เออเราขึ้นไปนะคะทุกคน มันอยู่นั่นไงศัตร
First blood.
ู อ๋อน้องยังยังไม่เข้าเลยอ่ะ เอามันอยู่นี่ เอ้ยมันเจ็บ โอ้ยน้องไม่ยิงนะเนี่ย น้อง น้องเก็บหมดแหละน้องไม่เหลือเพื่อนหรอก <laughs> มันจะเอาน้องเพื่อให้น้องดีกว่า อืมเอาไว้ขึ้นไม่ได้อีกอะไรครับเนี่ย อืมน่ารักเอาคิดเลย น้องกระโดดขึ้นตรงนี้ก็ได้โอเคน้องไปก่อนอ่างานนะก็เพื่อน ยังไม่เยอะเมียนโอเคน้องมีเวลาอีกเยอะ แล้วใครมันยิงตูดน้องโอ้ยน้องปั๊มยาเป๊มนะคะใครเอามาต่อยตูดน้องเนี่ย น้องไม่ชอบเลย โอ้น้องกำลังวิ่งดีๆอ๋อใครมันยิงตูดน้องอีกแล้วเนี่ยอย่ามายิงหลังน้องที น้องอาจจะปั๊มยาแป๊บนะคะทุกคน นี่จะปั๊มสิบกล่องเลยนะเนี่ยจะเพื่อนล้มไปหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าจะพึ่งล้มสิเพื่อน เออสวยเพื่อน อ๋ออันนี้จะพึ่งช่องมาได้ไหมเนี่ย อ๋อน้องล้มเลยโอ้โหน้องล้มเลย น้องล้มเลยอ่ะโอ้อะไรครับเนี่ยอุ้ยคุณครูส่งอย่างนี้มาอีกแล้วเหรอเอายังไม่มาส่งเลย โอ้ยังว่าคุณครูส่งอย่างนี้มาเดี๋ยวน้องจะรีบจบตานี้นะคะถึงน้องจะ
Double kill.
ไปเรียนได้นะคะแต่น้องจะเข้าไปก่อนทำผิดเสียงก่อนเพราะก็เงือก็เช็คชื่อน้องได้ยินอยู่แล้วน้องหูจีว่าถึงชื่อน้องยังอือหือ น้องเอาเป็นสกายละกัน แล้วเอาปืนนี้ไปด้วยกันเนาะ ไม่เอาดีกว่าน้องชื่อไอวอลดีกว่า ไอวอลมาหนึ่งกันเนาะไอไอวอลมาสองเลย แล้วน้องก็ระเบิดด้วย น้องน้องน้องเก็บตัวแล้วนะ โอเคน้องชื่อเห็นแล้วกันน้องน้องเก็บตัวไปยิงกันนะนี่น้องน้องใช้การฉลามใช่ไหม เออนะใช่นะถ้าน้องงูไม่ผิด อืมเพื่อนตามน้องมาตามน้องมาเพื่อนๆน้องจะพาไปหาศัตรูนะฮะอือฮึ รอแบบเดียวนะทุกคนคนดูทุกคนนะคะศัตรูไม่เจอน้องเจอมันแล้วยังไง อ้าวอ่ะก็ไอ้วอไหนบ้างมาดิครับไอ้น้อง
First blood.
เออไอ้น้อง สวยไอ้น้องปั๊มยาแป๊บนึงไงน้องสวยเลย อืม ไหนอีตัวนี้มันอยู่ไหน ทำศพแป๊บ โอเคไม่จำเยอะมากมายฮะ โอเค เราไปหาคนก่อนละกัน ทุกคนไปหาจูกันทุกคน ไหนมันอยู่ไหนอ๋อมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนนั่นไงนี่จะเพิ่งส่งโอ้ยน้องมองไม่เห็นนะโอ้ยน้องนึกว่าเพื่อน เพื่อนยิงมันเพื่อนโอ้ยเพื่อนยิงมันแล้วเพื่อนต้องมาโหเพื่อนเก็บศพน้องทำไมเพื่อนไม่น่ารักเอาฉันเลย
Double kill.
โอ้โห เดี๋ยวน้องต้องรีบปิดคลิปแล้วนะเนี่ยเพราะน้องจะเริ่มเรียนอีกสองนาทีแล้วนะเนี่ย ทุกคนทุกคนต้องรีบให้มันจบเกมเราเร็วนั้นเนี่ยวันนี้น้องตายทั้งเกมเหมือนน้องไม่ชนะเลยอะโอ้โหน้องเช้าหมองหมองเลย
Triple kill.
อ่าน้องต้องรีบเล่นแล้วรอบสุดท้ายแล้วนั้นเนี่ย อ่าเพื่อนเพื่อให้ศัตรูมันชนะไปแล้วกันเนาะ เราแพ้ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน เพราะน้องมาน้องอยากรีบน้องต้องรีบชนะ น้องจะไปเรียนนะทุกคนน้องไม่เรียนนะเพื่อนเพื่อนไม่ไม่รู้มันเนี่ยอืม ถ้าบอกให้เพื่อนเพื่อนไม่รู้นะโอ้คือน้องเศร้าเลยนะน้องงอนเลยนะเพื่อน เออมันเมื่อมาเพื่อนเพื่อนตามน้องมาเพื่อนเพื่อนตามน้องมาโอ้ยน้องตามเพื่อนเพื่อนไปดีกว่าเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปหาจูก่อนละกันแล้วขึ้นบ้านนี้แล้วกันใหญ่ดี โอเคนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะนี่บ้านอะไรเหรอโรงพยาบาลแล้วน้องถ้าพูดผิดตลอดเลยคนดูไม่ต้องใส่ใจอะไรหรอกนะ น้อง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 กำลังไปหาศัตรูแล้วใครมันยิงน้อง โอ้ยน้องโง่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
First blood.
ไม่เป็นไรน้องอยากชนะอยู่แล้วน้องจะยืดมีแล้วนะอีกหนึ่งนาทีน่ะ เออเพื่อนเพื่อนแพ้นะเพื่อน เอามาให้แพ้นะเพื่อนเราอยากขึ้นชนะนะเพื่อนแล้วเราชนะตาหน้านะเพื่อนพอน้องได้รีบปิดคลิปนั้นเพื่อน เพื่อนต้องรีบชนะนะเพื่อนเข้าใจไหมเพื่อนเอาใจไหมน้องน้องยังไม่รู้หรอกนะเออเพื่อนคนนี้ก็ยืนเอออยู่ได้นะเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ไปหาคนอื่นลองกันเห็นไหมคนอื่นก็ช่วยยิงแต่คนนี้ไม่เลยก็เรื่องนี่ มันซื้อหาอะไรเลยยืนเออเป็นวันๆให้น้องไม่ด่านะนะแค่พูดเล่น ตอนนี้เริ่มเรียนแล้วเนี่ยโอเค
Double kill.
อีกสองคนจะตูยิงมาให้ตายนะตูยิงไม่ได้ให้ตายเลย อืม เอาตรงรีบชนะนะคะเนี่ย โอ้ยยี่สิบแล้วน้องจะเริ่มเรียนแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องเข้าเรียนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวน้องเข้าเรียนแล้วก็ปิดคลิปเลยโอ้ยคุณจงยิงมาแล้วเห็นไหมอ่ะคุณคุณจงยิงมาแล้วเพื่อนๆยังไม่ชนะเลยอย่างเนี้ย เป็นเพื่อนรีบชนะสิ
Triple kill.
เรียกแพ้ก็ได้นะเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนแบบนี้คือ คือเพื่อนมันเหลือสองอ่ะเพื่อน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 ซึ่งมันไม่ได้หรอกนะเพื่อน เออยอมแพ้เออโอเคนะคะเพื่อนชนะแล้วนะคะเรามาปิดคลิปกันเลยนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวออกจากเกมแป๊บเดียวนะคะทุกคน วันนี้เสียงน้องไม่ได้แปลกๆนะคะอืม อืมทุกคนนะ เราก็ออกจากเกมแป๊บเดียวนะคะทุกคน อันนี้เราตัวจริงนะคะฟ้าตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมนะแค่ปลอมเสียงนิดหน่อยเองนะคะทุกคนถ้าการจับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน